สวัสดีครับท่านสมาชิกวิลเลอร์พิเจนวันนี้วันที่แปดเมษายนหกสอง ครับลูกนกก็เอามาปล่อยหน้าแท็บเป็นครั้งที่หกนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มหัดบินกันแล้ว บินขึ้นท้องฟ้ากันประมาณครึ่งฝูง ครับ ตอนนี้ก็อย่าไป อย่าไปไล่อย่าไปอะไรนะครับ มันอยากจะบินก็ปล่อยให้มันบินตามใจมัน นะครับ มันตั้งมันมันบินเองมันก็มาลงเองแต่ถ้า เราไปไล่มันเนี่ย มันจะไปเกาะเลย นะครับ เนี่ยครับมันจะเกาะยังไงก็ช่างมัน เดี๋ยวมันก็เรียนรู้มันเองนะครับ ตอนนี้ตามใจทุกอย่าง ช่วงนี้ แต่ถ้าเข้าที่เข้าทางอะไรเราค่อยบังคับค่อย control มัน เมื่อคืนฝนก็ตกพอสมควรก็ไม่มากเท่าไหร่ เช้านี้ก็เหนื่อยนิดนะครับต้องสะสาง พวกขี้นกเปียกๆพวกนี้อันตรายทิ้งไว้เชื้อโรค เดี๋ยวต้องมีการล้างกรงนกพันธุ์ ตอนนี้ จัดการเรื่องนกกรงนกแข่งก่อน ลูกนกก่อน ชุดนี้ก็ชัวร์แล้วไม่ไปไหนละ ไม่ตื่นไม่อะไรละ ถือว่า สอบผ่าน ครับจะบินยังไงก็ช่างเขานะครับ ไปเกาะตรงไหนก็ช่างเขาบริเวณกรงเนี่ย ตามใจเขาอย่าไปไล่อย่าไปทำให้มันตกใจ อย่าให้ไปเกาะที่อื่น มันจะเคยเป็นนิสัย นี่ครั้งที่หกครับ พอมัน อยู่ได้ใน ขั้นตอนนี้เสร็จ ตอนนี้เราก็วันหนึ่งก็จะเพิ่มเป็นสามรอบก็ได้ โฮมสามรอบก็ได้ตอนนี้ เพิ่มความ เชี่ยวชาญให้พวกมันนะครับ หลังคากรงเนี่ยมีความหมายที่สุด คือให้มันเชื่องหลังคากรงเรา อย่าไปเชื่องหลังคากรงที่อื่น ให้มันให้มันติด ให้มันติดใจสถานที่ กรงมันก่อน นะครับ ตอนนี้จะบินอะไรก็ปล่อยมาแล้ว เพราะช่วงนี้ยังไม่มีนกใต้ซ้อมเรายังไม่เดือดร้อนเท่าไหร่โฮมตอนเช้าได้ แต่ถ้าซ้อมสายใต้เมื่อไหร่ต้องหยุดทันที เปลี่ยนไปโฮมตอนบ่ายอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าตรง DK.บางบอนเนี่ยเป็นปลายทางของสายเหนือ แต่จะเป็นต้นทางของสายใต้ เวลานกสายใต้บินผ่านกรงเนี่ยพวกนี้เวลาเป็นลูกนกเนี่ยมันคึกคะนอง บางทีไปวนรวมไปเข้าฝูงเขาเลยพาไปเลย ไปออกบางนาตราดไปออกปากน้ำ ไปเละเทะหมดนะครับ ดวงซวยไปเจอนกต่างจังหวัดไปเจอนกนกซ้อมชลบุรี ศรีราชาก็ สวัสดีความซวยกันแล้วกัน เรียกว่าไปไม่กลับ ตอนนี้ก็ คะนองกันแล้ว ครับจะเกาะตรงไหนช่างมัน นกฉลาดแล้วมันก็ขยับตัวมันไป ที่หลังคากรงเอง นะครับ นก ไอ คิว ดีมันก็ดี ไปเจอนก ไอ คิว แย่ๆยังไงมันก็เกเรนะครับ สายพันธุ์นกนี่ก็สำคัญเหมือนกัน เช้านี้อากาศก็ร้อนกลับมาร้อนเหมือนเดิม วันจันทร์ที่แปดเมษายนหกสองวันหยุดชดเชย อย่างนี้มันช่วยตัวเองได้แล้วเราไม่ต้องเฝ้ามากเหมือนตอนช่วง ขึ้นกรงใหม่ๆช่วงนั้นมันยังบินไม่มันยังลอยตัวไม่ดี เวลาบินบางที ล่วงไปข้างล่างนะครับ นี่เส้นหนึ่งเพิ่งจะหลุดกัน บางตัวนั่นแหละ การโฮมนกแบบนี้เรียกว่าโฮมสด ไม่ต้องครอบนะครับ โฮมสด พอเชื่องตรงนี้เสร็จแล้วก็มาฝึกฝนให้มันมุดช่อง โดยการ จับครอบสักทีหนึ่งแล้วก็จับมันอยู่ในครอบแล้วก็ให้มันมุดลง ไม่ต้องให้น้ำให้ให้อะไรนะครับ หิวน้ำให้มุดช่องลงไปกินน้ำนั่นแหละ มันจะเรียนรู้ วิธีวิธีมุดซองม้าวิธีเข้ากรงได้ไม่เกเรนะครับ อย่าไปให้น้ำกินบนแท็บเด็ดขาดหลังจากที่ มัน มันมันมันเชื่องแล้วเนี่ยนะครับ น้ำอะไรต่างๆให้กินในกรงอย่าให้กินนอกกรง ถ้ากินนอกกรงนี่มันจะเลื่อยเปื่อยมันจะไม่ลงกรงนะครับ น้ำตั้งไว้ถ้าไม่ลงก็ไม่ต้องกินให้มันอดตายไปเลยนะครับ โอเคนะครับ